ไม่ทรงค่ะไม่ทรงปีๆน้องๆเอ้ยก็เอ้ยเซผู้ปันแห้งค่ะ Hsai Mork Hom กูก็กูก้นค่ะอ๋อ ไม่สูงตอนเจ้าวันใหม่ค่ะเมื่อในเป็นวันที่สิบสามเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะเนาะ ในตอนในเตออนปีๆน้องๆเฮาค่ะกวาดต้วยค่ะเนาะเกี่ยวกับเลยลองเงาลายปางตึกอีกนึงในค่ะนะเมื่อในแต่ก็เตออนพี่น้องค่ะกวาดต้วยตั้งนอกเมืองไหนค่ะอ๋อปางตึกในแกกลางอิสราเอลตั้งปาเลสไตน์ฮาวแห้งคืนกูวันค่ะว่ามีก้นตายสามสิบปลายว่าจังหนังไหนค่ะ ละลายจึงเมืองตุกย้อนไฮอิสราเอลปาเลสปาเลสไตน์ค่ะเนาะกึดยึดลองตึกยื้อกันเสดากล้วยปังตึกตึกสืบเป็นหาวแห้งก้นเมืองลู่ตายสามสิบปลายแลหมาดเจ็บสองปากปลาย วันที่สิบสองเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนหกใหม่สองคำปีได้ซอยหนึ่งป่าสิบพานีสื่อข่าว เอ พี อองในไว้เกี่ยวเลยลองเงาไล่ปังตึกในเกกลางตับซึกอิสราเอลและตั้งจุมิบกองกลางฮามาส ปาเลสไตน์ปึดยื้อกันนั่นปางตึกตึกสืบเป็นหาวแห้งแหล่ก้นเมืองลู่ตายเตื้อคืนนำมากูวันวันมีก้นคือปาเลสไตน์ลู่ตายเซง ลู่ตายค่ะเนาะ สามสิบห้าก่อในนั่นเป็นลูกอ่อนสิบก่อและนางยิง ในอ๋อฝ่ายก้นคืออิสราเอลลู่เซงตายสามก่อว่าจังไหน เมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดยามกลางคืนนั่นจะมีกองกลางฮามาส ปาเลสไตน์ไล่ปึดยื้อหมากลงตั้งนำหนึ่งปากสามสิบลูกตุ้มตอบขึ้นลองอันอิสราเอลยามไล่ปึดยื้อหมากลงใส่ในปืนตี กาซา ของปาเลสไตน์อ่อนนานในว่าจังไหนจอมหนัง เอาแต่เลยว่าจอมพ้องหลงค่ะเนาะเมืองอิสราเอล ลาดว่า จุ่มยิบกองกลางฮามาสไล่ป่นแปนเข้ามาในเส้นหมายแหลงแลเปิดยื้อหมักลงใส่ในเว้งหลงเจรูซาเล็ม เว้งหลงของเมืองอิสราเอลลองในแหนอยู่ตีอิสราเอลตื้นเตตุ้มตอบคืนลอยไล่ตัง ตับกลางหาว ตับกลางหาวให้มันกึ่งงามนางอันจุ่มฮามาส อ่ำต้อนยามทบมาเสปอกนั่นว่าจังไหน อยู่ที่สื่อข่าวลอยเตอร์ค่ะเนาะออกในไว้ว่า ฮานาตีทาวเฮิรนตึกลงสิบสามจันอันเป็นตีอยู่เจ้านาตีจุมยิบกองกลางฮามาสเขานั่นก็ไล่ถูกย่าหมักลงปล่อยใส่ล่มกวนปังแปดก้อยกาวาต่อถึงย่ำเหลียวอำไลฮับโหลองลู่ตายหมัดเจ็บสังจ้อมวันในออ ปัญหาในเกกลางก้นคือจูอิสราเอลและก้นคืออาหรับเขาในมันเกี่ยวข้องกันตั้งลองยุ่มยำนับถือศาสนาข้าวยาวหึงยาวสีเป็นปัญหาจั่นลุ่มฟ้าไว้แลต่อถึงห้านในกอยังไปไล่ฮับลองแกลิดมาเสปอกในค่ะข้อมูลอันในก็เลยเปิงอิงอามาที่ห้องการข่าวใต้ฟรีดอมนะคะพี่น้องค่ะถ่อมยอเป็นไว้จึงหือพองค่ะออค่ะเนาะปังตึกในค่ะเนาะ ก็เตเลยว่าอ่าต่างวันต่างเมืองค่ะเนาะมันจึงหนังอิสราเอลและปาเลสไตน์ก็เป็นปางตึกกันหาวแห้งไว้นะคะอ๋ออ๋อค่ะในก็เป็นเงาลายเกี่ยวกับไว้ลองปางตึกค่ะเนาะในลุมฟ้านะคะนะนอกเมืองเฮาเปิ้นเฮ็ดอีสังไว้อยู่นะคะเนาะปอดอ่อนตอนนึงก็กว่าถ่อมด้วยนะคะเนาะเลยรับถ่อมย้อนเนี่ยก็ย้อนให้พี่น้องค่ะห้ามใจปันเสกำค่ะยินจมผู้ก็ที่รับถ่อมปันแห้งค่ะเนาะย้อนให้อยู่ลีกินหวานและขึ้นเย็นหมายสูงลอดเพลอหลานกันเสกำค่ะเนาะหมายสูงค่ะ